สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คุณยายจะพามาชมนะคะ เจ้าต้นสิงหโมรานะ สิงหโมราของคุณยายนะคะ นี่นะคะ ต้นมันจะใหญ่มากเลย สูง อันนี้สูงประมาณร้อยห้าสิบเซนนะ สูงประมาณเมตรครึ่งอะนะ เมตรครึ่ง อันนี้คุณยายขยายปลูกมาได้ก็ประมาณปีกว่าแล้วนะ ปีกว่ามันก็แก่แล้วนะ แก่ละ เนี่ย ถ้าเลี้ยงดีๆนะ ใบเขาจะใหญ่มากเลย ใบใหญ่ นะคะ อันนี้คุณยายเอ่อปล่อยให้อยู่กับแดดนะ อยู่กับแดดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เนี่ยใบก็จะเป็นแบบนี้นะ ใบจะใหญ่สวยมากเลย เดี๋ยวคุณยายจะพาดูอีกที่หนึ่งนะ นี่อันนี้นะคะ อันนี้เป็นคุณยาย เดี๋ยวคุณยายจะเอามา เออเอามาขยายนะคะ คุณยายจะเอามาขยายต้นนะ เพราะว่ามันมีต้นเล็กอยู่นะ เห็นไหมคะ สวย ใบมัน มีค่าข้างหลังใบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ลำต้นก็จะมีเป็นหนามนะ เป็นหนาม เป็นหนาม ถ้าเราสังเกตดีๆนะ มันจะเป็นเหมือนกับขาสิงเลยนะ เป็นขาสิงเลยเห็นไหมลายขาสิงเลย เขาชื่อสิงหโมราเลย แล้วก็มีหนามนะ มีหนามเขาก็เลยชื่อว่าผักหนามแดงนะ ผักหนามแดงหรือผักหนามฝรั่งนะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม เขาจะมีดอกนะ มีดอก มีดอก ถ้าเราเลี้ยงดีนะ เลี้ยงอยู่ในแดดนะ โดนแดดได้ไม่เป็นไร ถ้าถ้าต้นเขาอยู่ตัวแล้วนะ โดนแดดได้ อยู่ในที่แดดได้ ดอกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้แก่แล้วนะ อันนี้เป็นดอกแก่นะ แล้วก็อันนี้เป็นดอกอ่อน สรรพคุณของเขาก็คือ เราสามารถที่จะเลี้ยง เออ เป็นไม้ เป็นไม้ประดับได้นะ เป็นไม้ประดับได้ เพราะว่าใบเขาจะสวยมากเลยนะคะ แต่ต้องระวังเรื่องแมลงอย่างเดียวนะคะ แมลงมันคอยจะ เออกินใบนะ นี่อย่างนี้นะ เห็นไหม แมลงจะกินใบเขาหมดเลย จะไม่สวย ต้องก็ระวังเรื่องแมลงนิดนึงนะ แล้วก็การขยายพันธุ์นะ การขยายพันธุ์ก็นี่เกิดจาก ต้นที่เขาเกิดใหม่นี้นะ ต้นที่เกิดใหม่นี้เราสามารถเอาไปขยายพันธุ์ได้เลยนะคะ นะคะ ขยายได้อย่างเดียวก็คือการแตกหน่อนะคะ แล้วก็ขุดต้นใหม่เขาไปปลูกนะคะ นะคะ อันนี้พอขุดต้นใหม่ปลูกแล้วนะคะ คุณยายก็ ขุดมา นี่นะคะ อ่า ต้นนี้ก็ประมาณ ประมาณหกเดือนด้วย หกเดือนนะคะ นี่ฮะ ก็จะได้ประมาณนี้ ได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวคุณยายจะ กระถางมาเล็กแล้วนะ ต้นมัน ต้นมันโตแล้วนะคะ ปลูก ปลูกต้นไม้พวกนี้นะคะ ต้องลง ถ้าไม่ลงดินนะ ถ้าไม่ลงดินก็ต้องใช้กระถางใหญ่เลยนะ เพราะว่าต้นเขาสูงนะ สูงแล้วก็ถ้ากระถางเล็กเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะ เออ มันจะล้มอ่ะนะคะ มันทำให้กระถางล้มนะ ต้องใช้กระถางใหญ่เลยนะแต่คุณยายจะใช้เป็นกระถางกระถางใหญ่นะเพราะว่า เอ่อดินไม่มีนะดินที่เราจะปลูกเขาไม่มีเป็นดินเหนียวนะก็กลัวเขาตายนะ ก็ต้องปลูกเขาอยู่ในกระถางนะคะต้องหากระถางใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะคะเขา จะได้เอ่อแตกหน่อได้ไวขึ้นนะถ้าแตกหน่อได้ไวแล้วก็ขยายต้นได้ไวขึ้นนะคะ แล้วใบใบเขาเล็กๆใบเล็กๆก็สวยนะคะเห็นไหม ใบเล็กๆก็สวย พอเขาใบแก่ใบแก่ขึ้นใบแก่ขึ้นใบเขาก็จะเป็นสีเขียวเลยนะ ก็ผิดออกไปนะก็จะเป็นใบสีเขียวเลย สรรพคุณนะก็มี เนี่ยนะเราเอาก้านมันเนี่ยไปตากแดดนะโบราณเขาว่านะโบราณเขาว่าเอาไปตากแดดให้แห้งนะแล้วก็เอาพอแห้งเสร็จแล้วนะเราก็เอาไปดองดองกับสุรานะดองกับสุรา กินก็ บำรุงร่างกายนะขับเลือดลมได้ด้วยนะคะ ก็เป็นสมุนไพรนะก็ต้องไปศึกษาทางแพทย์แผนโบราณอีกทีหนึ่งนะคะเราซึ่งไม่สามารถที่จะรู้ได้มากกว่านี้เนาะอืม ก็ต้องไปตามที่โบราณเขาบอกไว้นะ ว่ามันเป็นสมุนไพรไทยนะคะเป็นสมุนไพรไทยได้ด้วยนะคะแล้วก็สามารถที่จะปลูกเป็นไม้ประดับได้ด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวคุณยายจะเอ่อพาปลูกไอ้เจ้าต้นสองสองต้นนี้นะสองกระถางนี้นะคะสักครู่หนึ่งนะ โอเคมาปลูกกันเลยค่ะมาปลูกกันเลยนะ วันนี้ฝนตกนะคะตั้งแต่เช้าเลย นี่นะ เขาจะเป็นรากเขาจะเป็นรากฝอยนะคะเป็นรากฝอยนะ เป็นรากฝอย ปลูกได้เลยนะปลูกได้ ดินที่ใช้ก็เป็นดินเป็นดินก้ามปูนะคุณยายใช้เป็นดินก้ามปู เป็นดินก้ามปูนะคะเป็นดินก้ามปูแล้วก็ คุณยายก็จะใส่ปุ๋ยนะ ปุ๋ยที่ใส่เป็นเป็นปุ๋ยอะไรก็ได้นะแต่คุณยายจะใช้เป็นเออขี้วัวขี้วัวนะ ใส่รอบๆไป ขี้วัวแล้วก็ สิงหโมรา เป็นไม้ โบราณเขาบอกว่า ปลูกไว้เพื่อที่จะ ป้องกันทูตผีปีศาจได้ด้วยนะทูตผีปีศาจได้ด้วยนะคะ หนามเขาจะคมมากเลยโดนนิดเดียวเห็นไหม คมมาก หนามคมมากเลย ต้น นี่นะคะ อันนี้คือเราเราขยาย คุณยายก็เอามาจากเนี้ยเอามาจากต้นต้นเล็กๆอย่างเงี้ยนะแล้วก็เอามาใส่กระถางเล็กไว้ก่อน พอมันโตแล้วเราก็ขยายกระถางเอานะ ก็จะประมาณ ที่จริงถ้ามีกระถางใหญ่ถ้ามีกระชุกระชุหรือกระถางใหญ่ก็ได้นะใส่ไปเลยสองต้นก็ได้สองต้นก็ได้มันจะได้เป็นกอสวยนะ เพราะว่าอันนี้เราจะปลูกไว้ประดับนะปลูกประดับ นี่ ใส่ปุ๋ยขี้วัวนะคะปุ๋ยขี้วัวใส่ ใส่รอบๆนะใส่รอบๆ ใส่รอบๆห่างๆแล้วก็ใช้ ใช้กาบมะพร้าวนะกาบมะพร้าวสับ แล้วก็เอ่อรดน้ำได้ตามปกตินะ เอ่ออันนี้คุณยายจะบอกว่าเขาเป็นไม้ชุ่มน้ำด้วยนะคือขาดน้ำไม่ได้นะถ้าขาดน้ำจะไม่สวยเลยใบก็จะไม่สวยอะไรจะไม่สวยเลยนะ ต้องเอ่อน้ำน้ำดีดินดีนะคะเหมือนปลูกต้นไม้ทั่วๆไปเลยนะคะเพราะว่าเขาเป็นไม้ที่ให้ความสวยงามนะคะสวยงาม มีประโยชน์หมดเลยค่ะ เอ่อทั้งใบนะคะใบต้นรากนะคะมีประโยชน์ทางสมุนไพรไทยแต่ว่า เอ่อก็ต้องไปเรียนรู้ทางเอ่อแพทย์แผนโบราณนะโอเคค่ะ วันนี้คุณยายก็พามาชมนะคะเจ้าต้นสิงหโมรานะคะต้นสิงหโมราแล้วก็คุณยายก็พาปลูกต้นต้นเล็กที่คุณยายขยายไว้นะคะเพื่อที่ว่ามันต้นมันโตแล้วก็ขยายกระถางให้มันใหญ่ขึ้นนะคะเพื่อที่เขาจะได้เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ